สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้พ่อกับแม่ จะเดินทาง ไปยัง New Zealand เราจะไปเที่ยว New Zealand เกาะเหนือและเกาะใต้ ในช่วงฤดูร้อน ซึ่งจะมีอุณหภูมิประมาณ เก้าถึงยี่สิบสี่ องศา ก็จะน่าจะเป็นทริปที่สนุกสนาน ใกล้ชิดธรรมชาติอาหารอร่อยแล้วก็อากาศ
ไป New Zealand คราวนี้ คุณแม่เขาลงทุนน่าดูเลยนะเนี่ย บิน business class เลยแล้วเนี่ย ดูในมือดูในมือ
อยู่ในเนี่ย Happy New Year Happy New Year เห็นป่ะ Happy New Year
นะ ระวังอ้วนนะครับ กำลัง เครื่อง กำลังจะลงที่โอ๊คแลนด์ วันนี้วันที่สามสิบ เวลาที่นี่ก็ใกล้เที่ยงเต็มทนละ
วันนี้ เหมือนเพิ่งตื่นเช้ามา
ที่กรุงเทพก็เพิ่งหกโมงเช้าเอง ที่นี่เร็วกว่าหกชั่วโมง เอาว่าไงครับคุณแก้ว
สวัสดียามเที่ยง ด้วยชาเขียว
ตอนนี้ก็อยู่ที่ baggage claim ของสนามสนามบินโอ๊คแลนด์
Good noon Good noon Auckland
นี่ที่นี่เห็นไกลๆเนี่ยเขาจะมีหมาคอยมาดม
เออเมื่อกี้มันก็มาดมเจ้านะ
ยาเสพติด
มันดมมาจะดมกระเป๋าคุณน่ะเหรอ
<laughs> รอสมัครพรรคพวกอยู่ยังไม่รู้หายไปไหนหมด นี่นี่ดูความทันสมัยของโอ๊คแลนด์ ตอนนี้เราก็มาที่กลางเมือง
ห้ามยืน
กำลังจะหาข้าวกินกัน
ตรงไหนอะฟ้าสวย
กินข้าวกลางวันข้าวเที่ยง
อันนี้ sorry นะส่งไลน์ไม่ได้
ร้านนี้เขาชื่อร้านแกรนด์ฮาร์เบอร์ นี่กุ้งมังกรเป็นๆ ของภัตตาคารจีน นี่เป็นอาหารมื้อแรกที่โอ๊คแลนด์ เรามากินข้าวเป็นมื้อแรกเป็นข้าวกลางวัน ร้าน ทีมงานเรา ของเราก็มากันสิบหกคนสองโต๊ะปลาทะเลเป็นๆของที่ร้านเนี่ย หอย ทะเล นี่คือราคา หอย ล็อบสเตอร์ อาบาโลน แล้วก็หอยต่างๆ ให้ดูเมืองนี้ ตัวใหญ่
เข้าฉาก
เข้าฉากเลยคุณดู
ถ่ายกับ lobster
ดูตัวนั้น โอ้โห สวยจริงๆ
สวยน่ากิน
นี่คือราคา อยู่กันอย่างแออัด รอไปถูกเชือด โอ๊คแลนด์นี่ก็เงียบสงบดีจริงๆนะไม่น่าเชื่อพื้นที่พัน ตารางกิโลเมตร มีประชากรอยู่แค่ล้านคน
ล้านห้าแสนคน
นี่กลางวันดูดิ
เงียบมาก
แทบไม่มีคนเลยอืม เมืองก็สะอาดสะอ้าน
ครับเราขึ้นมานะครับ ให้ท่านได้ชมบรรยากาศด้านบนนี้นะครับ สะพานนี้ก็มีความยาวประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรเศษนะครับหนึ่งกิโลเมตรเศษนะครับ แบ่งออกเป็นก็หกเลนนะครับ
นี่ บรรยากาศเบื้องหลังเมืองเมืองโอ๊คแลนด์ล่ะ ตรงนี้คือหน้าท่าก็มาถ่ายรูป
เจ้าของเขางงเลย
เครื่องบินมาลง นี่ก็เฟืองอะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงหน้าท่า ข้างหลังนั่นคือฮาร์เบอร์บริดจ์ละ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ อยากจะให้ดูข้างล่างก็คือเห็นแล้ว เห็นหินด้วย <laughs> นี่ก็ป้องกันคลื่น
เนี่ยนกพวกนี้มันร้ายมากเลยอ่ะ พอเขาตกปลาขึ้นมาปุ๊บนกมันงาบไปเลย
เจ้าพ่อเจ้าแม่ คอยเก็บตังค่าจอดรถ
พ่อจะพ่อกระเป๋าเจ้าแม่กระปี
<laughs> นี่เราก็มาที่ฮาร์เบอร์ ที่จอดเรือยอชต์ เยอะไปหมด เมืองนี้รวยจริงๆ New Zealand Christmas tree สวยแค่ไหนลองดูดิ ต้นไม้ที่คุณบดินทร์ถ่ายรูปนั่นแหละ น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะเนี่ยฟ้าผ่าต้นไม้แยกเป็นสองส่วนแต่ไม่ตาย เดาเอา เนี่ย เราเข้ามา ชายหาด ซึ่งเป็นสาธารณะเป็นที่พักผ่อนของคนเมืองโอ๊คแลนด์ แดดคนก็มาอาบแดดกัน มาเที่ยว คุณบดินทร์คุณแก้ว เขาก็มานั่งกินไอติมกันที่ร้านนี้เดี๋ยวกำลังไปซื้อไอติมกันอยู่ เดี๋ยวเป็นเก้า แล้วคุณแก้วก็ได้ไอศกรีมโมเว่นคิดมา ได้สองได้สองอันระวังกินแล้วอ้วนนะ
เขาจริงก็ห้ามเลยนะคอเลสเตอรอลเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวช่างมันเถอะ ก็เนี่ยพี่
นี่ก็คือมิชชั่นเบย์ละ ที่ว่าคุณบดินทร์นี่บอกก็คือบางบางแสนบ้านเรานั่นแหละ แต่ที่นี่หาดก็เล็กกว่าเราเยอะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ สร้างแรงดึงดูดให้คนมาพักผ่อน หมดแรงแล้วเหรอ ฝั่งตรงข้ามมันก็เป็น Rose Park Hotel Heritage Roses Garden Nancy Street Garden แต่มาหน้านี้กุหลาบเฉาหมดแล้ว มองไปข้างล่างก็เห็นทะเลเหมือนเดิม โอ๊คแลนด์นี่ทะเลอยู่รอบด้าน แก้วบอกที่นี่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว อยู่ตรงไหนก็ร่มรื่นไปหมด
เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเข้าท่านเข้าห้องพักนะครับ
เรามาถึงสกายซิตี้
ให้ท่านตรวจดูโทรศัพท์นะครับ ว่าทำงานหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวเย็นกันบนนั้นแหละ
ให้วางโทรศัพท์ให้เข้าล็อกดีๆนะครับผมนะ
นี่เขาบอกให้เงยขึ้นไปหน่อย จะขึ้นไปถึงไหมวะเนี่ย
สองพันห้าสิบสามอ่ะ จีมานี่แล้ว
นี่เขาบอกว่าถ่ายกับสกายไลท์ เดี๋ยวเราเอาขึ้นสกายทาวเวอร์ลงแล้วลงก็ลงไปแล้ว
ลงไปไหน
ไปขึ้นลิฟต์ลอดไปใต้นู้นไปขึ้นลิฟต์จะขึ้นสกายทาวเวอร์แต่ดันลงอุโมงค์ก่อนลงอุโมงค์มาข้างล่างก็มาซื้อ ticket กัน อ๋อเขาบอกมี sky jump ใครจะ bungee jump ก็เชิญ นี่ก็บอกนี่ experience ชั่น เดินเข้าไปสิ ต้องมาเข้าคิวแล้วเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ ห้าสิบกว่าชั้นเดี๋ยว
Yeah.
นี่ฝ่ายนี้ลิฟต์มีกระจกให้เห็น
อันนี้สูงทั้งหมดถึงปลายนะครับประมาณ
ความเสียวข้างล่าง
สามร้อยยี่สิบแปด เมตรนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง มีสกายคาเฟ่แล้วก็มี
นี่ดูที่มันสูงขนาดไหน
เขาให้สูบกาแฟ
ห้าสิบสอง
อ่านะ
ข้างบนก็เป็นซูก้าคาเฟ่เดอะฮับสอง
ชั้น
เห็นแต่รองเท้า
นี่ห้าเอ็ดนี่ห้าเอ็ดห้าเอ็ด
เห็นแต่รองเท้า แล้วมาถึงชั้นห้าสิบสองแล้วนี่ไปผิดชั้นมา อืม นี่ถ่ายให้เห็นว่าพื้นมันหมุนเทียบกับเสา <laughs> เนี่ยเราอยู่กันบนภัตตาคารหมุน
ห้าสิบสองชั้น
ห้าสิบสองชั้น พี่บดินทร์เลยเจริญอาหารน่าดูวันนี้
โอ้เหลือเนี่ย
ก็ขึ้นมาสูง
มันการย่อยก็ดีอ่ะมันหมุน
เดี๋ยวก็ต้องไต่ลงมาอีก ข้างนอก
มารีน่า
ข้างนอกก็เป็นวิว นู่น ฮาร์เบอร์บริดจ์ นะ ไม่ใช่มือ ไม่ใช่มือสั่นนะ ภัตตาคารมันหมุนจริงคนอื่นก็ลงไปดูวิวกันหมดแล้วเนี่ยยังนั่ง drink กันอยู่เลย
นี่ก็วิว
อ๋อ
ก็อย่างนี้นี่พี่ อ้อม
นี่ขวดที่สองแล้ววันนี้
ข้าวเยอะอ่ะ
แล้วมองไปข้างนอก
ไข่พะโล้เนี่ยใครทำอร่อย ก็เราชอบรสนี้
โอ๊คแลนด์
โอ้ย กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆที่มา ทอด เนยแล้วก็เหยาะมันกุ้ง
คืนนี้ที่โอ๊คแลนด์นี่ก็สองทุ่มกว่าแล้วเราพักที่สแตมฟอร์ด
จะสามทุ่มแล้ว
หลับกันหมดแล้ว กินไวน์ไปสองขวด เขาบอกว่าทีวีกำลังถ่ายทอดเรื่องเปรูอยู่ New Zealand ยังไม่ทันเริ่มเลยจะไปเปรูกันอีกแล้ว